สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเริ่มต้นวันนี้ยังอยู่ที่กรณีของวัดพระบาทน้ำพุที่ทางหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดคุยเครียดนะครับกับกรรมการวัดวันนี้แล้วถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาเมื่อถูกสื่อรุมสัมภาษณ์ครับ หลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดและกรรมการมูลนิธิของวัดพระบาทน้ำพุรวมกว่า ยี่สิบ คนได้จัดการประชุมเพื่อหารือประเด็นข้อสงสัยของประชาชนทั้งเรื่องของหมอบีเรื่องการรับบริจาคเงินและเรื่องที่ดิน สองพัน ไร่ บรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างตึงเครียดนะครับและไม่อนุญาตให้สื่อเข้าร่วมฟังด้วย โดยหลังการประชุมหลวงพ่ออลงกตปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ก่อนจะเดินขึ้นรถกอล์ฟพร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ขณะที่เลขาปูให้ข้อมูลสั้นๆว่าจะมีการแต่งตั้งทนายความคนใหม่หลังจากทนายเกิดผลถอนตัวแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันนะครับ ส่วนเรื่องของที่ดินและบัญชีเงินบริจาคเลขาปูขอให้ไปสอบถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง อีกด้านหนึ่งครับนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือว่าหมอบีวันนี้เข้าพบเจ้าหน้าที่กองปราบอีกครั้งโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อด้วยนะครับขณะที่พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าคดีนี้มีความเชื่อมโยงที่ขยายวงกว้างขึ้นโดยเฉพาะประเด็นเงินบริจาคที่อาจจะนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและฟอกเงิน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบบัญชีทางการเงินของหมอบีอย่างละเอียดรวมถึงการโอนย้ายทรัพย์สินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหากพบว่ามีผู้ใดรับโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินไปด้วยนะครับ สลับมาดูเรื่องนี้กันบ้างทางรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีชี้ว่าหากกองทัพมีความจำเป็นจะต้องต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่สองก็ให้กองทัพเสนอเรื่องมา นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเผยถึงกระแสเรียกร้องให้ต่ออายุราชการพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองโดยระบุว่าการต่ออายุราชการต้องไปดูระเบียบเพราะว่าเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ทางราชการ และหากมีความจำเป็นจริงๆก็ต้องให้กองทัพเสนอเรื่องมาพร้อมยืนยันว่ากองทัพปฏิเสธกรณียึดปราสาทตาควายทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อตกลง จี ดี ซี ครับ ทางเลขาธิการกกต.ได้มอบสิ่งของรวมไปถึงเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยกรณีชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษครับ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนายวีระยี่แพรรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง พันตำรวจโทรพีพงศ์จิรพัฒนาลักษณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ร้อยตำรวจเอกมนูญวิเชียรนิตผู้ตรวจการเขตตรวจการที่แปดและคณะได้เดินทางไปมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยณศูนย์พักพิงในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้กำลังใจประชาชนที่อพยพจากพื้นที่ชายแดนรวมถึงบุคลากรที่ปฏิบัติงานเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาครับ อีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทาง เอ็ม อี เอ ได้โชว์นวัตกรรมไฟฟ้าในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้คอนเซปต์ เอ็ม อี เอ Spark Mart ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับความสนุกสนานติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวทานทิพย์สารเสนผู้อำนวยการกองสื่อสารภายนอกฝ่ายสื่อสารองค์กร เอ็ม อี เอ หรือการไฟฟ้านครหลวงร่วมพิธีสำหรับบูธนิทรรศการ เอ็ม บี เอ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ เอ็ม อี เอ Spark Mart โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าควบคู่ความสนุกสนาน มีนิทรรศการเคลื่อนที่ของพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย เอ็ม อี เอ Spark ถ่ายทอดพัฒนาการไฟฟ้าไทยผ่านสื่อทันสมัยจากอดีตจนถึงปัจจุบันโซน interactive เสริมทักษะคิดวิเคราะห์ โซนเรียนรู้บริการของ เอ็ม อี เอ และเวิร์กช็อประบายสีมาสคอตเจิดจ้า รวมถึงโซนแลนด์มาร์ค ถ่ายภาพและกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล กระตุ้นการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
ก็ชอบทุกกิจกรรมนะคะ คือเขาสามารถเล่นได้ทุกกิจกรรมเลย พี่ชอบตรงที่ว่า คือมันมีกิจกรรมสำหรับเด็กทุกวัยเลย แต่ก็มีทั้งของเด็กเล็กเด็กโตแบบทุกวัยเลยอะค่ะ
ก็แบบว่าสนุกดีค่ะแบบว่ากิจกรรมได้เรียนรู้หลายอย่างแล้วก็ไม่น่าเบื่อ
เอ็ม อี เอ เชิญชวนเยาวชนและประชาชนร่วมสนุกพร้อมเรียนรู้ด้านพลังงานโดยไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมรับรางวัลมากมายได้ที่บูธ เอ็ม อี เอ หมายเลข สิบสอง หห้าหก ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้มีหลากหลายรสชาติเลยนะครับไปติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ อยู่ด้วยกันในค่ำคืนที่อยู่ในช่วงหยุดยาวนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้วเรียบบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกันก่อนเลยสำหรับแก้มบุ๋มนะคะ กับพี่พีทกันตพรที่ได้ควงแขนกันไปจดทะเบียนสมรสแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพิ่งจะได้ฤกษ์ดีนะคะ หลังจากที่แก้มบุ๋มปรียาดาและก็พีทกันตพรแต่งงานกันมาได้หนึ่งปีแล้วค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีควงแขนกันไป จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากันแบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย งานนี้ทั้งคู่ก็เลยถือถือโอกาสอวดภาพคู่ค่ะ พร้อมกับใบทะเบียนสมรสผ่าน ไอ จี ให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันแต่ที่สำคัญเลยก็คือแคปชั่นสุดหวานนะคะ บอกว่าแบบนี้คือมีเจ้าของแบบเป็นทางการแล้วสินะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปแซว พร้อมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ แล้วก็ปักธงเชียร์ว่าสถานีต่อไปเนี่ยขอให้ทั้งคู่มีเบบีเร็วๆค่ะ มาต่อกันที่ข่าวของเก่งทัชยะนะคะ ที่ได้ออกมาเคลียร์ชัดถึงความสนิทสนมกับหมอดูชื่อดังที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ค่ะ อยู่ในสายมูมาตลอดเลยนะคะ จนทำให้นักร้องหนุ่มเก่งทัชยะเนี่ยดูสนิทสนมกับหมอดูชื่อดังอยู่หลายคน รวมถึงหมอปลายแล้วก็หมอบีที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ พอได้เจอกับเก่งเนี่ยก็ยอมรับเลยนะคะว่ามีส่งข้อความให้กำลังใจหมอปลาย แต่ก็อยากให้ออกมาเคลียร์ พร้อมฝากถึงหมอบีด้วยนะคะว่าควรออกมาพูดความจริงทุกอย่างค่ะ
จริงๆพี่หมอปลายเนี่ยก่อนก่อนจะมีประเด็นน่ะยังเพิ่งส่งข้อความหากันอยู่เลยเป็นห่วงแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ส่วนพี่หมอบีเราเจอกันบ้างครับในฐานะคนที่ทำงานเรื่องความเชื่อเนาะมันใช้คำว่าผิดพลาดไม่ได้เรื่องตัวเงินแต่นี่คือเงินทำบุญคนให้ด้วยความศรัทธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นทุกอย่างมันควรจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเราอยากให้เคลียร์ทุกอย่างชัดเจนครับแล้วไม่ต้องรอด้วยมันคือเรื่องใหญ่ที่สังคมต้องรู้
ถัดมาที่นักแสดงอารมณ์ดีอย่างต๊อกสุภกรนะคะ ที่ก็ขอส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหารที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ คนบันเทิงยังคงส่งความห่วงใยอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นเดียวกับนักแสดงอารมณ์ดีต๊อกสุภกร ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารผู้ที่คอยปกป้องประเทศจากความรุนแรงที่อยู่ในเขตชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้ค่ะโดยต๊อกก็บอกเลยนะคะว่าขอเป็นคนที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน ส่วนหากมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือด้วยตัวเองค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าไป ไปดูนะครับ แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนนะฮะอาจจะเงียบอยู่แล้วก็อาจจะปะทุขึ้นได้ ก็ขอให้พวกเรามั่นใจในกองทหารของเรานะครับ ส่งกำลังใจช่วยด้วยครับผม
ส่วนซีรีส์เรื่องปริศนาปมใหม่นะคะ คืนนี้เนี่ยสกายแล้วก็สู่ขวัญต้องระวังตัวไว้ให้ดีเลย เพราะว่ากำลังถูกตำรวจเนี่ยจับตามองค่ะ ชวนลุ้นตามทุกตอนจริงๆนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องปริศนาปมไหมที่วันนี้เข้าสู่ตอนที่สามค่ะบอกเลยว่าความสนุกเนี่ยเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเมื่อตำรวจเฝ้าเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของสองแม่ลูกสกายและคุณสู่ขวัญนะคะเพราะว่าสกายเนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถถอดรหัสความลับของฆาตกรที่ทิ้งไว้บนไหมพรมได้นอกจากนี้เหยื่อทุกรายเนี่ยกลับเกี่ยวข้องกับคุณสู่ขวัญดังนั้นทีมของปิลันธรจึงเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหว เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าใครคือฆาตกรไหมพรมติดตามได้คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง mono29 ค่ะ
แกต้องรู้ทันมัน ว่าพวกมันต่างหากนะที่กำลังจะแพ้ ฉันรู้นะว่าแกดู
ปริศนาปมไหม ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ปิดท้ายวันนี้กับ Monomax นะคะที่บอกเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองค่ะงานนี้ลิเวอร์พูลปะทะกับบอร์นมัธนะคะแล้วก็บอร์นมัธนะคะแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะปะทะกับอาร์เซนอลนั่นเองแฟนบอลตัวจริงไม่ควรพลาดใครยังไม่มีโมโนแม็กซ์สมัครกันได้เลยค่ะ
อาทิตย์นี้เดือดแน่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเปิดศึกกลางสนาม พบกับแมตช์ระหว่าง ลิเวอร์พูลปะทะบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะอาร์เซนอลจะทีมใหญ่หรือทีมรองก็พร้อมซัดไม่ยั้งแฟนบอลตัวจริงไม่ควรพลาดสมัครเลยแล้วไปมันพร้อมกันรายเดือนเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรายปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพรีเมียร์ลีกครบทุกคู่สดทุกแมตช์ที่เดียวเท่านั้น
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
วันหยุดยาวแบบนี้อย่าลืมสมัคร Monomax ดูกันยาวๆเลยนะครับทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำครับเราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาแล้วครับ